การดำเนินงานโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ของโรงเรียนบ้านดอนพราม ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโชคชัย 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน การค้นคว้า และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยผ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง และหนังสืออื่น ๆ ในห้องสมุด อีกทั้งส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการส่งเสริมการอ่าน และส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หนังสือพระราชนิพนธ์ที่ใช้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ได้แก่ 1. ย่ำแดนมังกร 2. ไทยเที่ยวพม่า 3. เยือนถิ่นอินเดียนแดง 4. รอยยิ้มหมีขาว 5. แดร็กคูล่าผู้น่ารัก 6. มหัศจรรย์ทุกวัน 7. เล่าเรื่องเมืองฝรั่ง 8. ลุยป่าฝ่าฝน การดำเนินการจัดกิจกรรม โรงเรียนบ้านดอนพรามมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การจัดกิจกรรมหน้าเสาธงและเสียงตามสาย เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เน้นพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ กิจกรรมคำไทยน่ารู้ และกิจกรรมเล่าสู่กันฟัง ซึ่งกิจกรรมคำไทยน่ารู้เป็นการนำคำในภาษาไทย มาอธิบายถึงความหมายและยกตัวอย่างประโยค ที่มีคำไทยนั้นอยู่ในประโยค วันละหนึ่งคำหนึ่งประโยค บริเวณหน้าเสาธงหลังจากกิจกรรมเคารพธงชาติเรียบร้อยแล้ว ส่วนกิจกรรมเล่าสู่กันฟัง เป็นการนำสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ หรือนิทานมาเล่าสู่กันฟัง ผ่านเสียงตามสายช่วงพักกลางวัน พร้อมสอดแทรกคติสอนใจและการนำความรู้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนที่ 2 การจัดกิจกรรมในห้องเรียน เน้นทักษะการอ่านได้แก่ กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกวัน และกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อนอ่าน ซึ่งกิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกวัน จะให้นักเรียนอ่านหนังสือในเวลาว่าง ช่วงพักกลางวัน หรืออ่านเป็นการบ้าน แล้วให้นักเรียนบันทึกลงในแบบบันทึกการอ่าน พร้อมผู้รับรองลงชื่อกำกับในแบบบันทึกการอ่าน เป็นการร่วมมือระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง ในการส่งเสริมการอ่านของนักเรียน ส่วนกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อนอ่าน เป็นการส่งเสริมการอ่านที่เน้นการแก้ไขและพัฒนา โดยให้นักเรียนที่อ่านคล่อง สอนเพื่อนที่ยังอ่านไม่คล่อง เพื่อช่วยแก้ปัญหาการอ่าน ส่วนที่ 3 การจัดกิจกรรมของห้องสมุด เป็นการส่งเสริมการอ่านเน้นทักษะการอ่าน ได้แก่ กิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาวันสำคัญ ซึ่งประกอบด้วย วันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชาติ วันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ เป็นต้น นอกจากนี้แล้วโรงเรียนบ้านดอนพรามได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้สภาพแวดล้อม และบรรยากาศในโรงเรียนให้เอื้อต่อการส่งเสริมการอ่าน โดยการจัดมุมนักอ่าน จัดนิทรรศการให้ความรู้ และมุมห้องสมุดเคลื่อนที่ เพื่อบริการนักเรียนให้สามารถอ่านหนังสือได้สะดวกขึ้น โรงเรียนบ้านดอนพรามจะขอดำเนินงานโครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อส่งเสริมให้เด็กไทยมีนิสัยรักการอ่าน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่การเรียนรู้ในวิชาการต่างๆ เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาประเทศชาติต่อไป